มาแล้ว โบะ
รู้ว่าคุณนุชค่ะ
ใส่ใจบ้างอะไรบ้าง
Happy birthday to
Happy birthday to you.
มันไม่ชอบร้องเพลง
you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday
Happy birthday
โอ้เพลงแม่งหยานยิบหายเลยว่ะ
มันอายเขาไง
<laughs> ไม่มีส้มมาเคาะ
มันอาย
เดี๋ยว
ไม่มีส้มมาเคาะเลย
ถ้าไม่ส้มนะเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ดนตรีก่อน
เอ
Happy birthday to you.
อ Day to you เออเออ Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
เอาเหอะเอามึงเป่าซะกูรำคาญ
เดพอเป่ามึงเป่าเหอะไอ้เหี้ยกูรำคาญ
มึงเป่าเลย
เอาเป็นว่าพวกกูรักมึง
เอา
เมื่อวานทวงเค้ก
จริงเหรอ
เออเร็ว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 
เมื่อวานไหนอะเค้กเซอร์ไพรส์
ต่อเทียน
อ้าวอ้าว
ต่อไม่ดับด้วยมึงเหยิน
อีโบเล่นละอีโบเล่นละ
ไม่รู้ เกดไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเอาฟันเฉาะเลยนะ
ถอนออกเดี๋ยวนี้
มึงก็ดึงออกไปเลย ก็ดึงออกพี่
ชิบหายแล้วโทรมาแล้วออฟฟิศ
เฮ้ยมันเปิดพัดลมอยู่
ฮัลโหล ไม่ออกอ่ะ อะไรนะ
ดึงเลยดึงเลย
โอเคเอาตรงพี่เบิร์ดไปเหรอ